เข้าสู่คอนเสิร์ตของ Lipta
ขอพูดชื่อเป็นทางการอีกรอบหนึ่งนะครับ ยินดีต้อนรับสู่มาม่า Presents Lipta ยี่สิบ ปีคอนใหญ่ไฟกระพริบ
เป็นไงบ้างครับพี่แทน ยี่สิบ ปีที่แล้ว เพลงที่คุณเขียนในห้องนอน คุณคิดได้ไหมว่าจะมีคนมาช่วยคุณร้องที่ Impact Arena
ไม่ เคยคิดเลยครับ แล้วก็ ไอเพลงที่เขียนในห้องนอนยังเฉยๆเท่ากับ วงที่เจอกันหนึ่งครั้งแล้วตกลงเป็นวงกันเนี่ย แล้วมันอยู่จนมา ยี่สิบ กว่าปีได้เนี่ยมันอันนี้มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์กว่านะครับ เพราะฉะนั้นก็ เสียงปรบมือให้กับความอดทนของผมกับคาโตะด้วยฮะที่ อยู่กินกันมาได้ ยี่สิบ ปี
ว่ากันว่านะครับ วงดนตรีวงหนึ่งเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยเป็นมากกว่าเพื่อนนะครับ เป็นมากกว่าสามีภรรยาบางคู่ด้วยซ้ำ
ใช่ครับ เพราะว่าการเป็นแฟนมีแฟนเราก็เปลี่ยนแฟนได้บ่อยๆนะครับ แต่ว่า แต่ว่าการเป็นวงดนตรีนี่มันเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้บ่อยๆครับผม
ครับ ก็ดีใจที่ได้ทำงานกับคุณมาตลอดนะครับ
แต่ ใช่ครับ แต่ผมไม่ได้เปลี่ยนแฟนบ่อยนะฮะคุณเล่นเมื่อกี้
ทุกคนครับ ผมซื้อวิดีโอตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมส่งมาให้ผมได้เลยนะครับ เอาละครับวันนี้ ดีใจมากที่ได้เจอทุกคนนะครับ อันดับแรกเลยครับ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณทุกคนเลยครับ ที่เราจะได้เจอกัน อย่างที่เราทราบกันนะครับ คงไม่ใช่โอกาสบ่อยๆ เพราะว่า แปด ปีเราจัดหนึ่งครั้งใช่ไหมครับ ผมรู้สึกว่าการมาเล่นคอนเสิร์ตวันนี้สิ่งที่คุณจะได้เห็นมีอะไรบ้างนะครับ วันนี้เราเอาเพลงทั้งหมดนะครับมา arrange ใหม่ทั้งหมดด้วย arranger ทั้งหมด สาม คนนะครับ ดังนั้นวันนี้ หลายเพลงที่เราอยากจะตัด แต่ก็คิดในใจ ถ้าเราตัดเพลง Lipta ไปแล้ว ไม่รู้จะไปดูคอนเสิร์ตไหนแล้วเหมือนกัน ดังนั้นวันนี้จะพยายามรวบยอด หลายๆอัลบั้มนะครับ ให้ทุกคนได้ฟัง
ครับผม
ให้ครบเลยครับพี่แทน
ได้ครับแล้วก็ เดี๋ยวเมื่อกี้ครับมันเป็นไอ้เมดเล่ชุดแรกเจ็ดเพลงเมื่อกี้มาที่เบอร์ของผมนะครับ แล้วก็ ในสายเป็น พี่สุกี้นะครับผมซึ่งวันนี้พี่สุกี้ก็อยู่ด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าพี่สุกี้อยู่ไหน
อยู่ไหมครับพี่สุกี้
เอ่อพี่สุกี้พี่สุกี้อยู่ไหนนะ
สุกี้นะครับ
ผม เรียกอยู่ป่ะผมไม่เห็นนะ
สักแห่งนะครับ
โอเค
ตรงไหนฮะตรงนู้นเหรอฮะ ตรงนู้นเหรอครับโอเค
พี่สุกี้สวัสดีครับ
ตรงนี้ไฟแรงมากนะครับเอาเนี่ยพี่สุกี้
ไฟแรงมาก อ๋อโอเค
เห็นแล้วครับโอเค
พี่สุกี้เนี่ยก็บอกว่าเฮ้แทน ยูทำอัลบั้มเสร็จภายในหนึ่งเดือนได้ไหมไออยากออกให้อยู่เป็นหนึ่งอัลบั้มแรกของ Love Is
อืม
ซึ่งในวันนั้นเนี่ยเอาจริง เด็กอายุวันนั้นผมอายุสิบแปดคาโตะอายุยี่สิบสาม คือไม่มีความรู้อะไรทั้งสิ้นครับก็เลยเป็นที่มาของอัลบั้มชุดแรก
ครับ
ครับผม
คุณจะขอบคุณพี่สุกี้หรือว่าขอบคุณที่เราโกหกพี่สุกี้สำเร็จ คุณเอาทีละเรื่อง
เรื่องแรกแล้วก็เรื่องที่สองก็คือนอกจากพี่สุกี้นะครับก็ต้องขอบคุณพี่บอยนะครับพอดีช่วงวันนี้พี่บอยอยู่ญี่ปุ่นนะครับก็ก็ขอบคุณพี่สุกี้พี่บอยด้วยเพราะว่าตอนนั้นก็เป็นผู้บริหารอยู่ LOVEiS แล้วก็เป็นคนที่อนุมัติอัลบั้มแรกของเราครับตก
ครับ
นะครับก็เสียงปรบมือให้กับพี่สุกี้กับพี่บอยด้วยนะครับ
อัลบั้มนั้นแหละครับ อัลบั้มที่มีรูปเด็กอยู่นะครับมีเด็กอยู่แล้วก็มีหัวยืดออกมานะครับไม่ใช่รูปผมกับพี่แทนตอนเด็กอย่างไรนะครับ เป็นรูปของหลานพี่แทนนะครับแล้วก็มีน้องคนหนึ่งที่หน้าเหมือนผมไม่ต้องห่วงนะครับคนหน้าเหมือนผมมีอยู่ทั่วประเทศ
ครับผม
คุณจะต้องมีเพื่อนสักคนหนึ่งแหละที่หน้าเหมือนคาโตะนะครับ ก็เดี๋ยวปกอัลบั้มหน้าผมคิดว่าผมจะเอาคนที่หน้าเหมือนผมมารวมกันถ่าย
เฮ้ยดี
มาดูกันว่า
มันจะรวม
คุณจะแยกออกไหมว่าคนไหนคือคาโตะกับคนที่หน้าเหมือนคาโตะ
ผมซื้อเดี๋ยวผมเดี๋ยวทำอัลบั้มเนี่ยอัลบั้มปลายปีเนี่ยทำอันนี้ดีกว่า
โอเค เอาละครับช่วงต่อไปครับพี่แทน
ครับก็ อย่างที่บอกครับ Lipta ยี่สิบ ปีแล้วเพลงในอัลบั้มแรกนี่เราก็โอ้โหไม่ค่อยได้เล่นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ อยากให้ทุกคนเอ่ออยากมาเล่นให้ทุกคนฟังนะครับแล้วก็ถ้าคุณร้องเพลงไหนได้ช่วยเราร้องด้วยนะครับขอเชิญพบกับ เมดเล่นี้ครับ